บายดีเด้อบ่ทา ป้าลงแหละ <laughs> สบายดีเด้อ โต เอาลงเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าสายจวดอีหลี <laughs> โดยเพราะว่าเพิ่นก็บ่ให้เอารถเข้ามาจอดข้างในเนาะ
เบิดเลยเนาะ
โดยอ้าวคือบ่ออกเด้อใช่ยังสอง
อุ้ย ไปหาไปตัวหนึงอุ้ย
อ้าวไปแล้วสอง
ไปคนละทางบาดนี้
อีกตัวหนึง ไป อู้ไปแล้ว
สา ธุ โดย
ตุสัพพมังคลังลาคาตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพานุภาเวนัสสะโส
โดยกราบสบายดี
กราบสบายดีพ่อพี่น้องเนาะ
โดยสบายดีและสวัสดี FC เบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะพบพ้อกันมื้อนี้เฮาอยู่ไสเอิ้นนวล
อยู่พระธาตุ
โพน
โพน <chuckles>
โดย ก็คือมื้อนี้ก็ได้เข้ามากราบไหว้บูชาเนาะ
แม่น
ทำบุญเนาะสาวนวล กับมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีหยังหลายก็ ทางเฮาก็ได้ซื้อน้ำมาบริจาคเนาะคันสิว่าแล้วก็
เลยสบายเพิ่นเนาะ
เฮ็ดบุญปีใหม่เนาะต้อนรับปีใหม่หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนอื่นบ่เป็นการซักซ้าเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ให้เอารถเข้าในเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย
แม่น โดย
โอ้ทางบ่าวทาก็เอาลงเรียบร้อย ปาโต สบายดีเด้อบ่าวทา ป้าลงแหละ <laughs> สบายดีเด้อ โต เอาลงเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าสายจวดอีหลี
แม่น
<laughs> โดยเพราะว่าเพิ่นก็บ่ให้เอารถเข้ามาจอดข้างในเนาะ
เบิดเลยเนาะ
โดยเอ้ยอ้าวขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะ ป้าก่อนอื่นเดี๋ยวรอทั้งบ่าวทาเพิ่นมาก่อนเนาะสาวนวล
โดย
นะคะไปนั่งพุ่นถาบ่
ไป
<laughs> มันยังบ่ทันซ้ำเพิ่นเฮ็ดแบบสวดซาดอีหลี อ่ะเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบเพิ่นเฮ็ดแบบสวดซาดอีหลีเนาะ
แม่นแบบรวดเร็ว
โดย กะทางสาวมุกดาก็บริจาคน้ำไปกะ10แพ็คเนาะเป็นจำนวน10แพ็คแล้วก็ทางสาวนวลกะ
5 แพ็ก <chuckles>
5แพ็คเนาะ แต่ว่า
โดย
บ่เห็นตอนเพิ่นเอาลงเนาะแป๊บเดียวเพิ่นเฮ็ดไวอีหลีพ่อแม่พี่น้องกับว่าอันน่ะผู้คนมันหลายเนาะเพิ่นก็บ่ให้เอารถเข้ามาจอดข้างในแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นๆ
ก็เลย ฟ้าวเอาลง <laughs> ก็เลยแบบสวดซาดเลยเนาะมื้อนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างคนหลายขนาดเนาะสาวนวลจะว่าบ่
แม่นหลายๆเพราะว่าตอนนี้จักโมงแล้วนี่ บ่แม่น10โมงบ่
10แล้ว
อื
รวดเร็วอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็นั่งรอบ่าวทาเนาะก่อนอื่นก็ทางเฮาก็สิไปบูชาเอา ขันบ่
อัน
ขันเนาะเพื่อแบบ
สบายบ่
ถวายแล้วก็แบบเข้าไปกราบไหว้อันพระธาตุข้างในเนาะ
โดย
โดยก่อนอื่นเดี๋ยวสิพา สาวนวลไปเอาอันนั้นก่อนเนาะ ไปเอาขันก่อนเนาะ
เอาขันเนาะ
แล้วจั่งมาท่าบ่าวทาข้างนอกเนาะ
โดย
โดย ไปสาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขันสบายแล้วก็ขัน
<laughs> ผู้พ่อแม่พี่น้องเนาะผู้คนก็หลายหลาย
สิบ่ได้พักอีกบ่เนาะบัดนี้
<laughs> หลายดีเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ ไปบูชาเอาขัน อ๋อ เป็นวัดวาอารามเพิ่นก็โอ้ เจริญรุ่งเรืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่า โอ้ งามหลาย อันนี้เราก็สิมาเอา ขันเนาะอันนี้ก็จะเป็นหอบอนที่ว่าเพิ่น วางขันไว้ให้ผู้คนมาบูชา อ่ะเรียบร้อยนี่ใช้สาวนวลเบิ่งดูค่ะ ขันเจ้านะ
มีห้าคู่แม่น
ขันห้าเนาะ อ่ะผู้ทางบ่าวทาก็ หากะมาเนาะกล้องหยังนี่บ่าวทา
กล้องนกสมุกเลย
นกโชคนกลาบเนาะ
ปล่อยนกแม่
เลยก็ปล่อยนกให้ทางแม่ฮักพร้อมเนาะก็มา เฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็โอ้เฮ็ดให้ทางแม่ทางหยังนำพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อแผ่กัน ผู้คนก็โอ้ถือว่าหลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คุณสมุก
อันนี้เอาน้ำมาให้จับก่อน
อ๋อ โดย
น้ำชื่อเพิ่นก็บอกในหันเลยน้ำ 15 แพ็คเดี๋ยวเอาเงินมาทอนให้10,000เดี๋ยวให้น้ำยาให้ก่อน
อ๋อ โดย
ปัจจัยก็แล้วแต่เฮาสิใช้เด้อในสัน
โดย อ่ะบัดนี้ก็สิได้นั่งแล้วก็ให้เพิ่นอ่านรายชื่อเนาะ
แม่
จะมีรายชื่อบริจาคน้ำนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยังเหลือสองคลิป
ตอนนี้ก็ เฮาก็มานั่งรอเนาะพ่อแม่พี่น้องรอเพิ่น อ่านคันบะเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้ถวายน้ำไปเพิ่นก็สิมีคัน แล้วก็มีรายชื่อเนาะที่ว่าเพิ่นอ่านในหั้นเฮาก็รอ เพิ่นอ่านรายชื่อแล้วเฮาก็ค่อยอันน่ะ เสร็จจากนี้แล้วเราจั่งค่อยเข้าทานเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้ำนี่เพิ่นมาให้จับก่อน ผู้คนก็หลายหลาย
ขอบาเหลือการชา หาเงินคำระหว่างลาวไทย
ก็มีทั้งมาบะมาแก้เนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มาขอพรก็หลายสิ่งหลายอย่างเพอเป็นพระธาตุที่ว่า
300,000 บาท
ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ในวันนี้และขอให้ ได้หมดทุกคน ด้วยสาธุขอให้ได้ทุกจิตทุกบาทด้วยครับแต่ขอคน
หลังจากออกมาก็ถือว่าเป็น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้เราก็สิลำนกบ่ว่าถ้านกนำโชคเนาะ
แม่น้องน้ำโชค
ไปปล่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย เพิ่นบอกเฮาว่าปล่อยทางตาเว็นตกดินว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนบัดนี้
เอาแพ้ก่อนนะป่ะ
พุ่นแหละบ่ทาไปปล่อยซึ่งหน้าท่าวันเกิดเฮาพุ่นแหละ โดย เฮาไปปล่อยนกก่อนอื่นก็ สิเข้าไป ขอพรบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ปล่อยนกก่อน <laughs> เพิ่นบอกว่าปล่อยนกทางตาเว็นตกเนาะ
เด้อสมุก
ปล่อยนี่แล้วแหละว่าทาไปยืนอยู่ห่มแน่เจ้ากะ
ไป
เด้อ
พระเกิดวันอาทิตย์ที่ไสน้อ
ของข่อยกายมาแล้วผู้ข่อยบันคานนอนอยู่
บ่
โดย
นอน
<laughs> นอน
คนไปดูอยู่วะ
จะมาปล่อยอ่ะขอยจะจับกล้องให้มัน
เดี๋ยวให้ทางสาวนวลจำให้ก็ได้เนาะ
บ่จับกล้องให้
โดย มาบ่ทาเดี๋ยวอธิษฐานก่อนเนาะ
โดย
ก็เป็นนกทางแม่ฮักเพิ่นที่ว่าเพิ่นก็ให้เฮามาปล่อยให้ก็เฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรของขันคือเก่าเนาะเป็นสะพาน
โดย
บุญอันนี้ก็บุญต่อกันอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย ขอสอบมาก่อนจักตัวนี่
สาม
มีสามตัว
เด้ออธิษฐานก่อนเด้อเนาะ
โดย
แกะดูบ่ท่าทางไหนทางแกะบาดนี่
เจ๊นะ ทางขอโทษ
ทางพุ่นบ่
นี่ทางนี้ แกไปทางนี้พร้อม
บ่แกะทางเดียวนี่ก็พอ
บ่มีทางนี้
เดี๋ยวทางเพิ่นติดสก๊อตนั่นเด้
นี่เด้ๆๆนี่
เออ
ได้บ่ ใช่บ่ท่าคือยากแท้ขอยเบิ่งเจ้า นี่นะนี่บ่ท่า
นี่สมุกสมุกเออ
นี่ๆๆนี่ๆนี่ๆๆ
สมุก ให้ค่อยขึ้นเนาะ
หนึ่งสอง
อ้าวคือบ่ออก
อุ้ย
ออกเด้อใช้ยังสอง
ไปหาไปตัวหนึงอุ้ย
อ้าวไปแล้วสอง
ไปคนละทางบัด
อีกตัวหนึง ไป อู้ไปแล้ว
สา
สาธุเนาะโดย
ธุ โดย
น้อย
โดย
สร้างครอบครัวใหม่
โดย ไปถือว่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ปีใหม่ปีเมือนเข้ามาก็ขอให้แม่จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อเนาะ เพิ่นก็ให้ทางสาวมุกดาปล่อยนก ให้ นี่ก็เป็นนกนำโชคว่าซั่นเนาะโดยก็ขอให้เพิ่น ติดของ หมองใจอันใดก็ขอให้เพิ่นผ่านพ้นไปด้วยดี ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านเข้ามาก็ขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะร่ำรวยเงินทองขอให้พอแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่เด้อเนาะโดยปะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นก็ เดี๋ยวสิไปซื้อธูปก่อนเดี๋ยวไปถามทางสาวนวลเพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวเราสิไปซื้อสดนั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้องมาข้างนี้ ป้าบ่ทาผู้สาวนวลเพิ่นก็ยังแอบอยู่ <laughs> งามเลยนะ <laughs> เด้อปะเดี๋ยวเราก็มาซื้อ ธูปเนาะ
อืม
ขึ้นไปจุแล้วก็กราบไหว้บูชาขอพรเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะได้แล้วบ่บ่ทา แซงมึงดูค่ะ เออ <laughs> โดยทางสาวนวลบัดนี้เนาะเหลือสองอันสุดท้ายได้สาวนวลเด้ย
อืม
บ่มีให้เลือกเลยจ้ะ <laughs> เหลือสองอันที่สุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่มีให้เลือกเลย
ผู้คนก็หลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ ก่อนอื่นก็มาไต่ธูปไต่เทียนเอามาทา
โอ้
ไต่ให้ข้อยเจ้า
เนี่ยมันจะสิไต่ทางนี้เด้
เข้าไปสิไป
<laughs> เอาดีๆเด้อว่าทาเอ้ย
บ่ได้เลยเนาะ
นี่ก็เป็นพระธาตุที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
วันนี้เราไปทุบแล้วก็ขึ้นไปเทิงเนาะมัน
ในแขวงสะหวันนะเขตเราเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หลายผู้หลายคนที่ว่าเพิ่นมากราบไหว้บูชาบ่ว่าจะเป็นทางพี่น้องฝั่งไทยเรา ฝั่งลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องได้มากราบไหว้ขอพรเพิ่นเป็นพระธาตุที่ว่าโอ้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวมุกดานี่ก็มาเป็นประจำเนาะมาตลอดเลยโดย ได้แล้วบ่ทา
เอาเป็นที่เรียบร้อยสมุกเว้ย
เอาเบิดทุกเล่มแหน่บ่ทาเล่มนี้คือบ่อยากอันนั้นน่ะนี่เล่ม
แม่ ได้แล้วกำลังเข้าสมุก
มาขอสิเอาตัวนี้ซะ
เอาตัวนั้นก็ได้นะ
เออไป
ไปๆขึ้นเทิงเนาะ
ขึ้นเทิงบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ ใส่บ่ทาเราไปทางใดคือมีแต่ทางแดดๆแท้บัด
ทางคุณบ่ทางคุณบ่
พู้นแหน่บ่ทา
คุณก็ได้สมุกเว้ย
คือแดดแท้ล่ะ
ทางคุณ
มาพี่บ่
อา
แดดได้บ่ทามาพี่เป็นหยังบ่ทา บ่ทาคือใส่แดดแท้บัดนี้เนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กราบไหว้ขอพรพระธาตุเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะโดย โตผู้ทางสาวนวลเพิ่นนี่ก็ยังเสียงฆ้องเสียงกลองอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวทาเพิ่นก็ไปส่งผ้าแพรเนาะเมื่อเช้านี้เราลืมผ้าแพรมาก็ได้ไปเช่าเพิ่น โดยเดี๋ยวก่อนอื่นทางสาวมุกดาสิไปเบิ่งก่อนเนาะว่ามีเอียนบ่คันมีเอียนก็สิปล่อยเอียนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ก่อนอื่นบัดนี้ <laughs> บ่าวทาสิมาเสี่ยงซีเบิ่งลองดูบ่าวทา โอ้แต่คือสั่นแฮงแท้ เอาดีอะบ่ถ่าย <laughs> ที่เท่าใด ที่ยังบ่ถ่า
ที่สี่
ที่สี่
แม่นบ่สมมุติ
แม่นที่สี่
บ่แม่นแล้วสมมุติเว้ย
ฮะ
นะตัวนี้ก็เลขสี่น่ะ
อ้าวที่สี่มันมีหลายสีเนาะ
ฮะ
มันมีหลายสีบ่เบิ่งดูมาเบิ่งคักดู
คือแม่นที่เจ็ดบ่
สี่แล้วบ่ค่ะ
สี่วะ
แม่น อ่ะบ่ทาที่กันที่เท่าใด
กันที่สี่ ไปห้องบุญบ่สมมุติไป
เอ้าข่อยอ่านที่แปดได้บ่ทาเอ้ยนี่
ฮะ
โมแม่นได้สี่นี่เอาข่อยแม่ กันได้ที่หกนะ คือสลับกันสั่น
ที่หก
อ่ะสาวนวลมา รูปข้องโอ้ดังเลยสาวนวลเลย โอ้ดังอยู่ดังอยู่ <laughs> บ่าถางให้ใส่ของง่ายเลยบ่าถาเฮ็ด อ้าวดังได้บ่ทะแม่นบ่เหรอ
ของเพิ่นเนี่ยสามหก
<laughs> กำลังว่าสิไปปล่อยเอียนแต่ว่าเบิ่งแล้วบ่มีเอียนเนาะพ่อแม่พี่น้องมีแต่ปลา เอาไว้โอกาสหน้าเนาะ ป้าสรรหาคักหาแน่ได้นี่บ่ทะ
อาจจะลอง ผมสิลองเบิ่งบัดนี้เนาะ พอสาลองแล้วพอมันบ่หลังเนาะ
เดี๋ยวได้บ่ทา อันนี้หันยันแต่บุญบ่ฮอดเพิ่นแน่เนาะ รูปไปได้บ่ทา บุญบ่ฮอดเพิ่น บ่ดังบ่ไทย บ่แม่นของข้อย <laughs> บ่แม่นเดี๋ยวข้อยสิพาเจ้าไปลูบของน้อยเบิ่ง อันนี้หั่น ขอมั่นใจได้บ่ไทย อ่ะพี่อ่ะพี่ เอาของมาเอาของแท้แล้วนี่
โอ้ของแท้อยู่
<laughs> มาเอาของแท้แล้ว ใช่ป่ะทา <laughs> อ้าวคือบ่ดังบ่ทา เอาไว้ไหมเอาต้องเอาภาคนี้ <laughs> เอาภาคนี้เอาภาคนี้ เพอภาคนั้นขอบ่ถนัด ต้องเอาภาคนี้
หลังแล้วสมุกหลังแล้ว
โอ้คือ สา พ่อได้ข่อยบัดนี้
พอแล้ววันนี้เนาะหลังแล้ววันนี้
เอาอีก เอาอีกวันนี้ก็ยัน บ่คือเก่าหั้นนะบ่ทา
โดยให้สมุกเนาะ
โดย ได้บ่ทาดังอยู่บ่จ้ะน่ะ
โบราณสมุกเลย
บ่ดัง
แม่น
ดังเอาเองบ่
หลังเลยโดยไปสมัน
<laughs> โดย ทางสาวนวลเด้แต่ได้สาวนวล
ดังอยู่
ดังอยู่แม่นบ่
<laughs> แม่น
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
โอ้ใครแน่ซะอ้าวสิห่างสิมีมื้อไหนนี่วะ
เมื่อย ว้าสาธุ
<laughs> โดยป้าสาวบัดนี้ก่อนอื่นเนาะคันสิว่าแล้วก็ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านก็มาก็ไปสู่รดน้ำล้างสาสางล้างซวยเนาะ
โดยโดย
โดยปะ บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาทางพี่บัดนี้ สู่รดน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะบูชาเอาคัน สู่รดน้ำคนหนึ่ง15,000 2 คน30คนละ15สาวนวลเอาบ่สาวนวล
คันน้ำหอม
โดย ปะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาศาลานี่บัดนี้
อ๋อเนาะไปคุณบ่มันสมุก
โดย
เดี๋ยวจะแจ้งราคาบุญจะมีปัจจัยของตัวเบากับตันโดยแม่ออกเลย
ของเราสองคน เอาเบิดสองบนเฮาเทใส่กันก็ได้เนาะ
จากที่ต้องประเทศเป็นวัตถุประสงค์กับตัวตัวอุทิศประกาศพระร่างก็ไป และมีปัจจัยอยู่ 20,000 กีบสาธุ
ไป
ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลขอให้เป็นทั้งขอทั้งสิ่งที่ ขอให้กุศลผลนี้นำมือเจ้าสนองปรารถนาเสมอจะให้สัญญาเป็น
นี่ก็เป็น น้ำที่ว่าเราจะมาให้เพิ่นสูตรรดน้ำให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเราก็สิมีขันห้าแล้วก็เทียนหอมหัวโซคิงเนาะ มาให้เพิ่นเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยตอนนี้ก็เรายังรอทางครูบาเพิ่นอยู่ตอนนี้ก็เพิ่นพักเที่ยงกินข้าวว่าซั่นเนาะโดย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะสุจิตังสุขโนสุโมโต ยาสุญญตังพมจาริสุปทักขินัง กายกมังวาจากมังปทักขินังวทักขินังมโนกมังปณิติเตวทักขินาปทักขินา เนกัตตวานา ปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสะโสติ ภาวันตุเตนะติเมสรณังอัญญังพุทโธเมธัมโมเมสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะ
โอเคหลังจากที่ว่าทำบุญ นวลเอาก่อนก็ได้ทำบุญทำทานสำเร็จเสร็จสิ้นก็มารับประทานอาหาร โต มีกะทิมาคันมาประทานโพนคันบ่ได้กินมีกะทิแม่นมาบ่ฮอดเด้อสาวนวลเอ้ย โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสต็อปคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องโอกาสหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะเพราะเฮาก็สิได้ กินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะ โดยสบายดีเด้อทางบ่าวทาเนาะโดยสบายดีทางสาวนวลเด้อโดย